ประธานที่เคารพครับผมวรศิษฎ์ เลียงประสิทธิ์ครับประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ฉบับที่พศนะครับขออนุญาตนำเสนอรายงานของคณะกรรมาธิการต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรดังนี้ครับ ในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 ปีที่ 2 ครั้งที่ 16 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 เมื่อวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ได้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศ เริ่มตั้งแต่มาตรา 3 นะครับและมีมติเห็นชอบให้คณะกรรมาธิการวิสามัญนำร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่พศไปพิจารณาทบทวนใหม่ตั้งแต่มาตรา 3 เป็นต้นไปคณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาทบทวนร่าง พระราชบัญญัติเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับและได้มีการแก้ไขปรับปรุง รายงานของคณะกรรมาธิการเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง มีประเด็นสำคัญสรุปได้ดังนี้ครับ 1. คณะกรรมาธิการวิสามัญเห็นควรแก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 2541 เกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานให้ใช้บังคับการจ้างแรงงานทุกประเภท รวมไปถึงราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์และหน่วยงานอื่นของรัฐดำเนินการให้ลูกจ้างทุกประเภทได้รับสิทธิประโยชน์และการคุ้มครองไม่ต่ำกว่ากฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน และกำหนดให้ลูกจ้างกำหนดให้หน่วยงานของรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารวัสดุภาครัฐที่ดำเนินการทำสัญญาจ้างเหมาบริการบุคคลธรรมดาหรือจ้างเหมาบุคคลในลักษณะเดียวกันโดยใช้อำนาจควบคุมบังคับบัญชาหรือสั่งการให้การปฏิบัติงานกำหนดเงื่อนไขในสัญญาจ้างไม่ต่ำกว่ากฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานทั้งนี้การแก้ไขเพิ่มเติมดังกล่าวเป็นไปตามหลักการซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติรับหลักการไว้แล้ว 2 ครับแก้ไขจำนวนวันลาคลอดจากเดิม 98 วันเป็น 120 วันเพื่อส่งเสริมการมีบุตรเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับลูกจ้างนะครับและเสริมสร้างความผูกพันของครอบครัวตามมาตรา 4 นะครับซึ่งแก้ไขมาตรา 41 วรรค 1 3 ครับได้เพิ่มมาตราขึ้นใหม่ได้แก่มาตรา 4/1 ซึ่งเพิ่มมาตรา 41 วรรค 4 โดยเพิ่มสิทธิให้ลูกจ้างหญิงที่ลาคลอดสามารถลาต่อเนื่องเพื่อเลี้ยงดูบุตรในกรณีที่บุตรมีภาวะการเจ็บป่วยมีความผิดปกติหรือมีภาวะความพิการ ทั้งนี้การเพิ่มสิทธิดังกล่าวเป็นไปตามหลักการซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติรับหลักการไว้แล้ว 4. ปรับแก้ไขถ้อยคำบทบัญญัติของกฎหมายกรณีให้สิทธิลูกจ้างลาเพื่อช่วยเหลือคู่สมรสซึ่งคลอดบุตรให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ 24 พ.ศ. 2567 หรือกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับซึ่งอยู่ในมาตรา 5 ไปเพิ่มมาตรา 41/1 5 ครับเพิ่มจำนวนวันจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างหญิงมีครรภ์ซึ่งลาคลอดบุตรเนื่องจากมีการเพิ่มจำนวนวันลาเพื่อคลอดบุตรให้ลูกจ้างหญิงมีครรภ์นะครับซึ่งอยู่ในมาตรา 6 6 ได้เพิ่มมาตราขึ้นใหม่ได้แก่มาตรา 6/1 ซึ่งไปเพิ่มมาตรา 59/1 และ 59/2 59/1 ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างหญิงที่ลาต่อเนื่องเพื่อเลี้ยงดูบุตรในกรณีที่บุตรมีภาวะเจ็บป่วยมีความผิดปกติหรือมีภาวะความพิการ โดยจ่ายค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลาในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างสำหรับวันลา 59/2 ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้าง ซึ่งใช้สิทธิ์ลาเพื่อช่วยเหลือคู่สมรส ซึ่งคลอดบุตรเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ไม่เกิน 15 วัน แต่เนื่องจากปัจจุบันกฎหมายประกันสังคมยังไม่มีการกำหนดสิทธิประโยชน์จากการหยุดงาน เพื่อช่วยเหลือคู่สมรสซึ่งคลอดบุตร คณะกรรมาธิการวิสามัญจึงเห็นควรให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้มาตรา 6/1 ซึ่งไปเพิ่มมาตรา 59/1 และมาตรา 59/2 เป็นหลักการที่เพิ่มขึ้นใหม่ ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญได้นำผลการรับฟังความคิดเห็น และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากร่างกฎหมายมาประกอบการพิจารณา โดยคำนึงถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัว และการสนับสนุนให้สมาชิกในครอบครัวได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งส่งผลให้ร่างกายและจิตใจของคุณแม่หลังคลอดมีความแข็งแรงและเข้มแข็งมากขึ้น 7 ครับ คณะกรรมาธิการวิสามัญเห็นควรให้มีการกำหนดเรื่องการยื่นแบบแสดงสภาพการจ้าง และสภาพการทำงานเพื่อประโยชน์ต่อนายจ้างและสถานประกอบการ 8 ครับ คณะกรรมาธิการวิสามัญได้เพิ่มมาตราขึ้นใหม่ ได้แก่มาตรา 8 เพิ่มบทเฉพาะกาลเนื่องจากมีการแก้ไขมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติฉบับนี้ โดยให้อำนาจรัฐมนตรีออกกฎกระทรวงมิให้บังคับใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ทั้งหมดหรือบางส่วนแก่นายจ้างประเภทหนึ่งประเภทใดก็ได้ จึงจำเป็นต้องเพิ่มบทเฉพาะกาล 9 คณะกรรมาธิการวิสามัญได้เพิ่มมาตราขึ้นใหม่ได้แก่มาตรา 9 เพิ่มการรักษาการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับ ทั้งหมด 9 ข้อครับ ขอบพระคุณครับ